สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สองร้อยสิบเจ็ด และ สองร้อยสิบแปด นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูภารกิจที่ สองร้อยสิบเจ็ด ก่อน ภารกิจที่ สองร้อยสิบเจ็ดทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้าม พยายามจัดการกับศัตรูที่เข้ามาก่อนที่มันจะทำลายรั้วหรือ barricade นั่นเอง เจอกับ Giant Swordwrath นะครับผมโอ้โหแล้วก็ศัตรูในระดับ tier สองก็คืออัพสองนั่นเองนะคิชูจะเดินทางมาช่วยเราแล้วก็เราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบนะครับ Giant Swordwrath เหรอน่าสนใจ อยากให้ทำออกมาขายเป็น item จังเลยเนาะ Giant Swordwrath Swordwrath ยักษ์เนาะเดี๋ยวไปเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับ ไม่อัพไม่ซื้อไม่ไม่สกรินไม่สกรินโอเคเราคนเก็บแร่มาก่อนไหนคิชูอยู่ไหนอ่ะมาละครับคิชูมาละ ฝั่งเขามาเป็น <laughs> มันเป็น Swordwrath ยักษ์เนาะแล้วทำไมมันต้องวิ่ง slow motion ด้วยก็ไม่รู้นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้จะยิงหน้าสบายเลยล่ะชึกร้อยเก้าสิบสองเฮ้ยมันทุบมาแล้วมันทุบมาแล้วมันทุบมาแล้ว เอ๊ะก็ทุบไม่แรงนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ยัดหน้าไปเรื่อยครับ เอาตายไปแล้วหนึ่งครับมันก็คือ Swordwrath ธรรมดาใช่ไหมเพียงแต่ว่าตัวใหญ่อย่างเงี้ยหรอ ถ้ามันมากันแบบนี้เยอะๆเราก็คงลำบากอยู่นะครับแต่ว่าเรามีคิดชูไง เราต้องกลัวเหรอครับ เออถ้ายิงไม่โดนแบบเมื่อกี้คงต้องกลัวแหละตายไปอีกหนึ่งครับผมเฮ้ยมันทิ่มมันจะทิ่มมาแล้วมันจะทิ่มมา <laughs> ทำไมอะไรที่มันเป็นตัวยักษ์ยักษ์ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันต้องตีช้าด้วยเนาะ เนี่ยตายเป็นหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ตายเป็นหนึ่งตายไปสี่ครับทีนี้ก็ล่อนักธนูข้างหลังดีกว่า เราเอาเป็นจอมเวทเนาะ น่าจะดีนะครับ ผมมันไม่โดนนักธนูเขาเด่นนะมันยิงสูงเกินไป เอามาเป็นจอมเวทมา ไม่ต้องยิงเข้าหัวก็ได้นะคิดชูยิงโดนตัวนี้สองทีตาย ชึกตาย โอ้นักธนูมากันเยอะครับ ตาย เขากำลังจะตีบ้านแตกแล้วนะยิงเขาตายหมดไหมเนี่ยซอสว่าไม่มีปัญหามันโดนหัวทีเดียวตายคำถามคือสเปียตอนโอเคสเปียตอนก็โดนปล่อยเวทใส่แล้วกันนะ ยิงหลังยิงหลัง เอานักธนูเขาดีกว่าครับซอสว่ามันทำอะไรคนเอ่อจอมเวทเราไม่ได้อยู่แล้วละ โอ้โหเต็มเต็มหลังครับโอ้ยโอ้โหคิชูจะตายว่ะ <laughs> คิชูจะตาย อะไรวะเนี่ย โอเคสร้างจอมเวทมาอีกสองทีนี้ก็โอ้ย เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วตายไปหนึ่ง มันมากันเยอะแฮะ เรายิงไม่โดนนักธนูเขาเลย เออให้มันโดนหน่อยครับ เอาล่ะทีนี้ก็ จัดการคนเก็บแร่ครับไม่ต้องไปยุ่งกับซอสหวาด้านหน้าคนเก็บแร่อย่างเดียว เดี๋ยวนักธนูมันต้องมาแน่ ถ้ามันมีซอสหวาสามตัวมันจะสร้างนักธนูมา เพราะฉะนั้นเราจะให้มันมีสามตัวไม่ได้ครับ ฆ่าไปก่อนหนึ่งตัวโอเค แล้วก็ค่อยๆบรรจงเอาธนูหยอดคนเก็บแร่เข้าไปเฮ้ยโอ้โหนักธนูมาไหน ไหนเมื่อกี้บอกว่ามันต้องมีซอสหวาสามตัวมันถึงจะนักธนูมาสองตัวมันก็สร้างมาเหรอเนี่ย ไปชึกตายไปทีนี้ก็เอาคนเก็บแร่ครับ ต้องยิงเน้นๆหน่อยให้มันโดนๆนะ ยิงไม่โดนมัน เสียเวลานะครับ ธนูดอกไหนที่ยิงไม่โดนมันทำให้เราเสียเวลามากแล้วเขาก็จะได้โอกาสเก็บแร่ แล้วก็ต้องระวังด้วยนักธนูมันจะโผล่มาในจุดที่เราคาดไม่ถึงเสมอ มาในจังหวะที่แบบมาแล้วเหลออะไรเงี้ย ชึกหายไป ยิงไม่แม่นครับวันนี้ ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยมันก็จะมือไม้แข็งนะครับผม อะไรที่เราไม่ได้ทำบ่อยๆนานๆเนี่ยมันก็จะสูญเสียความชำนาญไป ตายไป กันไปก็เท่านั้นแหละเข้าหัวโอ้โหไม่เท่านั้นครับ พี่เขาก็อืดอยู่เขาก็อัพมาเหมือนกันนะ ถึงจะอัพแค่สองระดับนะครับก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเอาคนเก็บแร่ข้างบน อ้าวมันลงไปข้างล่างว่ะ ปุ๊บ ชึกร้อยยี่สิบเรียบร้อยจอมเวทเราก็ครบแล้วนะพร้อมที่จะลุยละ จริงๆมันพร้อมมาตั้งนานแล้วล่ะ ทีนี้ก็เราก็ยิงธนูไปทีละสิบแปดครับ คิชูยิงแรง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้โห มันมี Castle Archidon ก็หมายความว่ามี unit เฝ้าบ้านอยู่นะครับ มันจะต้องออกมาพร้อมกับกองกำลังเสริมแน่นอน ไม่เป็นไร ออกให้มันออกมา Castle Archidon คนเดียวก็ยังโหดแล้วนะ โอเค โหดก็โหดไหนดูสิ กองกำลังเสริมก็มาแล้วครับมาเป็นมีคนยักษ์มาด้วยคนยักษ์มาก็เท่านั้นแหละ เราเอาคนยักษ์ก่อนเลยครับ หัว เล็งหัวอย่างเดียวหัวคนยักษ์โอเคร้อยสี่สิบเจ็ดคราวนี้คือคนยักษ์นะไม่ใช่ Giant Swordwrath นะครับไม่ใช่ Swordwrath ยักษ์แต่มันคือคนยักษ์จริงๆ ตอนนี้ ตายไปเรียบร้อยทีนี้ก็จบ หกนาทีสิบเจ็ดวินาทีก็เสียเวลาไปการโดนธนูเนาะ สองหนึ่งเจ็ดผ่านต่อไปก็สองหนึ่งแปดนะครับภารกิจที่สองร้อยสิบแปดเป็นภารกิจเอาชีวิตรอดนะครับเราจะต้องเจอกับ tier สี่ Woodland Thief แล้วก็เจอกับเจ้าชายก่อไม้ แต่แต่เราสามารถคำนวณ unit ได้ทุกรูปแบบนั่นเองโอเคเดี๋ยวไปลองแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับ โอเคผมเริ่มต้นด้วยการเอาซอสวาดออกมาก่อนแล้วก็เอาคนเก็บแร่มาลุย โอเคเดี๋ยวเขาจะมาบุกกันเป็น wave นะครับภารกิจนี้ ช่วงนี้ก็ stick war เก็บแร่กันไปก่อนแล้วกันนะครับเราช่วยเขาเก็บแร่หน่อยฝั่งเราคนนี้วิ่งมาถึงนี่แล้วพอละ อ่าแล้วก็เอา ซอสวาดสำรองมาสักคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเน้นจอเบ้เป็นหลักนะครับเจ้าชายเกาะไม้เนี่ยเขาคือ Spearton ที่ตัวใหญ่แล้วก็ เอ่อวิ่งเร็วตีแรงนะครับนั่นคือสุดยอดเจ้าชายเกาะไม้ของเรานั่นเองมันสามารถโดน stun ได้นะมันไม่เหมือนยักษ์ตัวอื่นที่แบบว่าจอเบ้ stun แล้วนิ่งครับ stun แล้วเฉยเพราะว่าเจ้าชายเกาะไม้นี่โดน stun แล้วเหมือนจะกระโดดเออเหมือนจะ เหมือนจะมึนเหมือนกันเหมือนจะเสียหลักล้มเหมือนกันนะครับโอ้โหมากันแล้วครับผม พี่เข้ามาอย่างโหดอย่างเถื่อนมาอะไรกันเยอะแยะครับมากันตัวสองตัวแล้วก็ตายแล้วครับผม ธนูนี่เรียกได้ว่าผ่านหน้าผ่านหลัง ขอตีทีนึงชึกโอเค <laughs> ไปขอไปขอตีเขาเราจะแย่เอา โอเคไม่แย่ไม่แย่ อ่ะจังหวะแบบนี้แหละเราชอบนักแล อือหือเรียบร้อยตายไป เอ่อจอเบ้เรากำลังจะได้มาหนึ่งคนนะครับทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวไอ้พวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วล่ะมันวิ่งตามหลังเราหนึ่งเก้าเสมอ ตายซะนะธนูหนึ่งเก้าเสมอครับผม ตายไปเลยเรานะตาย จอเบ้คนที่สองออกมาแล้วทีนี้เราน่าจะมีเงินสร้างอ่าสเปียตอนด้วยมั้ง โอ้โหไม่ถึงครับเงินไม่ถึงครับเวฟต่อไปของมันมาแล้วครับผม หันหลังหันหลังบืดสองร้อยยี่สิบห้าก็จุกสิครับหันหลังทำไมครับผมเรียบร้อยตายกันไป เขามีจอมเวทเดี๋ยวเราเอาจอมเวทเราฆ่าจอมเวทเขาถ้าเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะฆ่าจอมเวทเขาตอนที่เขาเสก minion นะครับกำลังไล่ไล่เวทอะวิ่งเข้าไปเลยเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยบืบร้อยสิบสอง damage ตายยังตายโอเค โอ้โห wave ถัดไปมาแล้วครับมากันเยอะดีนักใช่ไหมตายกันไปเป็นหมู่คณะ สเปียตอนนะสเปียตอนต้องออกละ โอเคไปเดี๋ยวก่อนก่อนสเปียตอนเอาซอฟต์วาร์ดมาก่อนครับ ซอฟต์วาร์ดเราหมดแล้วไม่มีตัวจุก โอเค เยี่ยมทีนี้ต้องเอาสเปียตอนสักสองคนเนาะจะให้ดีเอาสักสี่คนเออสเปียตอนสักสี่ไงเอาซอฟต์วาร์ดเราไปรอก่อนดูว่าฝั่งนู้นเขาจะมาเป็นอะไร เราก็เริ่มสร้างสเปียตอนได้ฝั่งนู้นมาหรือยังยังครับอืมทำไมคราวนี้เหมือนกับว่ารอนานสงสัยจะจัดชุดใหญ่ใส่เรามาแล้วครับเจ้าชายเกราะไม้เฮ้ยเดี๋ยวกันนะมันมีตัวเหมือนคิชูด้วยนะน่ะ มันคือคิชูเกราะไม้ โอ้โหเราตายไปแล้วไม่มีตัวจุกแล้วเนี่ยอือหืออือหือสองดอกสองดอกดับดิ้น เอาละครับผมงานหยาบละทีนี้จุกยังไงครับเนี่ย ต้องพยายามจุกให้ได้ ก็ก็ก็ได้อยู่นะก็เหมือนจะได้อยู่แต่ว่าโอ้โหต้านแรงไม่ไหว โอเคออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาหอกปลาหอกปลาหอกแล้ว แล้วก็ปลา หอกเข้าไปปลาเข้าไปอีกทีนึง อือหือ จอมบงจอมเวทเราก็พยายามเหลือเกิน ที่จะ เอ่อไอ้นี่ไว้นะครับต้านทานการบุกไว้เอ้ยเหมือนยักษ์เขาตายไปตัวหนึ่ง ปาใส่หลังยักษ์เข้าไปมีอีกไหมเนี่ยหอกเนี่ยตัวหอกอยู่ไหนเนี่ย บ้านจะแตกแล้ว รีบปาหอกใส่ รีบปาโอเคเรียบร้อยทีนี้ทีนี้มันจะมีไอ้ตัวหนึ่ง มันจะมีไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวเหมือนคิดชูเนี่ยยัดหน้าไปก่อน ไม่ตายด้วยโอ้โหพี่เขาอึดพี่เขาเถื่อน อึดเกิน เดี๋ยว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 เขา อ๋อมันเหมือนนักธนูธรรมดาถ้าเราไปติดตัวมันมันยิงไม่ได้ หัวโขกเข้าไปแล้วก็แทงทีนึงเอาแทงไม่โดนอีกเรียบร้อยเรานะเรียบร้อยตายไปแล้วครับ ไม่เป็นไร เจ้าชายเกาะไม้มันมันโดนสตันได้ ไม่มีปัญหา คนเก็บได้เราตายหมดเลยเว้ย เอานักธนูมาสักคนนึงดีกว่า เฮ้ยนี่นี่นี่เอา spearton มา เราจะได้ ไอ้นี่เขาเอา spearton โอ้โห spearton เราตายแล้วว่ะ ว่าจะเอา spearton หัวโขกซะหน่อยนะครับ วิ่งเข้าข้างหลังไปเลย นี่จอมเวทเราเข้าข้างหลังครับ อย่าโดนตีแล้วกันโอเครอดไปได้ หนึ่งทีหนึ่งทีสองร้อยยี่ห้าก็เจ็บอยู่ โอเค จบไหมจบเยี่ยม เฮ้ยหกนาทีเป๊ะเลย เออเออดีดีดีเลขสวย เออดีอ่ะมีคิชูก่อไม้ด้วยพี่อาร์มก็อยากจะเล่นอยากบังคับบ้างนะคิชูก่อไม้เนี่ยน่าจะโหดดีนะแล้วผมประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม